สวัสดีครับ มาต่อกันอีก 2 หัวข้อนะครับ กับวิธีการเปลี่ยน Wallpaper ของ imoo แล้วก็วิธีเปลี่ยนธีมนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยน Wallpaper เราสามารถที่จะเพิ่มรูปเข้าไปจากทางมือถือได้เลย เปิดแอป imoo ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็เข้ามาที่ รูปภาพของนาฬิกานะครับ ตัวนี้คุณสามารถเพิ่มรูปภาพจากอัลบั้มหรือจากการถ่ายรูปได้เลยนะครับ เช่น คุณถ่ายรูปตรงนี้ คุณก็ใช้รูปนี้เนี่ยครับ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มรูปอีกก็ได้ แล้วก็อัปโหลดเข้าไปใน imoo นะครับ เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ sync ผ่านตัวอินเทอร์เน็ตเข้าไปได้เลยนะครับ เรียบร้อย ใส่ชื่อรูปยืนยันเนี่ยครับ sync ไปยังนาฬิกานะครับ โอเค ก็สามารถแตะได้เลยกำลัง sync มาแล้วครับ จะเป็น ข้อความที่ขึ้นมาทางนี้นะครับ เป็นการบอกว่าพ่อสร้างรูปให้นะครับ ตัวนี้ คุณสามารถที่จะเลื่อนดูรูปได้นะครับ ตรงนี้นะ แบบนี้เลย เนี่ยครับ สามารถกดใช้งานได้รูปตรงนี้มาแล้ว คุณสามารถถ่ายรูปแล้วก็อัปโหลดแบบนี้ได้เลยนะครับ เขาจะอัปโหลดผ่าน Wi-Fi อยู่แล้ว ถ้าไม่มี Wi-Fi ก็อัปโหลดผ่านเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็น 4G อะไรก็ว่ากันไป
กรณีที่คุณต้องการจะเปลี่ยน Wallpaper แค่แตะค้างครับ เขาจะมี Wallpaper แบบนี้หลาย ๆ แบบที่คุณเคยอัปโหลดมาให้เปลี่ยนนะครับ คุณสามารถเปลี่ยนเลือกได้เลยเลื่อนขวาไปแล้วก็เลือกรูป แล้วก็แค่กดทีหนึ่งเท่านั้นเองก็จะได้รูปนี้ขึ้นมานะครับ
สำหรับการเปลี่ยน Wallpaper ก็ไม่น่าจะยากนะครับ ส่วนถัดไป อีกตัวหนึ่งก็คือการเปลี่ยน ธีมนะครับ สังเกตดูธีมจะไม่มีในตัวมือถือนะครับ ในแอป imoo ไม่มี เราจะต้องทำบนนาฬิกานะครับ คุณก็สามารถกดออกมาแล้วก็เข้าไปที่ธีมครับ หลังจากนั้นคุณจะเห็นธีมตรงนี้ ธีมได้จากการซื้อนะครับ ต้องใช้เหรียญ Coin ตรงนี้ซื้อ ถามว่าซื้อได้ยังไง Coin มาจากไหนนะครับ Coin ตัวนี้จะมาจากการสะสมคะแนนนะครับ คุณจะต้องสะสมคะแนนให้ถึง goal แล้ว Coin จะมาเอง แล้วก็เล่นเกมก็ได้นะครับ เล่นเกมก็จะมี Coin ให้กดนะครับ เช่น ตัวนี้ ถ้าเกิดคุณตั้ง goal เอาไว้ ผมตั้งให้แค่เป็น 1,000 นะครับ ตั้งง่ายๆ ตั้งค่าให้ goal เป็นแค่ 1,000 เนี่ย แล้วทุกๆวันเดินถึง 1,000 ก็จะได้เหรียญนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วคุณจะได้เหรียญใน นาฬิกาเอามาซื้อตรงนี้ นะครับธีม 40 เหรียญ ซึ่งตรงเนี้ยมีการซื้อไปแล้วนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะ การจัดการ ในหลายๆมุมธีม รูปภาพไอคอนอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะใช้เหรียญซื้อได้นะครับ ลองไล่ดูเมนูหลายๆอย่างเพิ่มเติมนะครับ คุณจะสามารถที่จะ จัดการ imoo ได้ไม่ยากนะครับ แต่มี App Store ด้วยนะ ซึ่ง App Store ตรงนี้ก็ คล้ายๆกับที่คุณเจอในมือถือนั่นแหละนะครับ App Store น่าจะไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ส่วนอื่นๆ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่สามารถที่จะโหลดเล่นได้ก็คือพวกเกม แล้วก็ต้องดูว่าในเกมมีให้ซื้อหรือเปล่าด้วยนะครับ ตัวสติกเกอร์ตัวนี้เป็นการสร้างสติกเกอร์ด้วยตัวเราเองก็คือถ่ายรูปนะครับ ผมกำลังหาวิธีอยู่ว่าเราจะสามารถเพิ่มสติกเกอร์ลงไปใน imoo ได้ยังไงบางทีเห็นเด็กส่งกันก็เยอะๆนะครับ ส่งจากนาฬิกามาให้เราทางมือถือเราสามารถที่จะดูได้แต่เซฟไม่ได้ ผมไม่แน่ใจว่า มีวิธีโหลดยังไง เดี๋ยวขอหาก่อน เดี๋ยวจะมาทำเป็นคลิปให้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ